ชายที่ขายหอไอเฟลได้ถึง2 ครั้ง ชื่อ Victor Lustig ประเทศฝรั่งเศส ในปี 1925 วิกเตอร์หลอกนักธุรกิจเหล็กชาวฝรั่งเศส ว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาลที่รับผิดชอบรื้อถอนหอไอเฟล ซึ่งตอนนั้นกำลังทรุดโทรม และจะขายเศษเหล็กจากหอไอเฟลให้เอกชน เขาจัดฉากทำเป็นว่ามีการประมูลลับ และหลอกคนหนึ่งให้ติดสินบนเขาเพื่อชนะการประมูล นักธุรกิจยอมจ่ายทั้งค่าสินบนและค่าหอไอเฟล หลังได้เงินเขาก็บินหนีไปอย่างเงียบๆ ที่น่าทึ่งคือไม่มีใครกล้าแจ้งความ เพราะคนที่โดนโกงก็อายที่โดนหลอกแบบโง่ๆ ไม่พอ ผ่านไปไม่กี่เดือน วิกเตอร์กลับมาหลอกขายหอไอเฟลอีกรอบ คราวนี้เหยื่อเริ่มสงสัยและแจ้งตำรวจทัน เขาจึงหนีไปอเมริกาและไปก่อเรื่องต่ออีกหลายคดี นี่คือชายที่ขายหอไอเฟลได้2 ครั้ง Victor Lustig นักต้มตุ๋นที่กล้าหลอกทั้งประเทศด้วยเพียงคำพูดและสูตรตัวเดียว อัจฉริยะหรือคนโกง แล้วคุณล่ะจะกล้าซื้อหอไอเฟลไหม